ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องของเซียนนาดีทุกคู่ทุกคนครับ ครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีก็จะมาลงเลขรัฐบาลไทยให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปเสี่ยงกันนะครับรอบ งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้ พอแหล่คนนอนหน้า เก้าแปดพารวยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
มาตามตัวเลขแนวทางนำเซียนนาดี
วันนี้ ที่ใช้ว่ามันพอเทแล้วพี่น้องกันล่มเขาตา
เปลี่ยนยังไงอาการดีไป
ครับอาการดีขึ้นละ
โอ้กำลังสิรอ
กำลังสิรอ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี พอแหล่คนนอนหน้าครับเพิ่นไป
เรื่องร่มเขาตา
เขาโรงพยาบาลเพิ่งจะออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
ก็อดใจ
เอารอบนี้ ก็เลยมาตามตัวเลขรัฐบาลไทยนำเซียนนาดี
ครับผม
ครับก็เลยสิลงให้พี่น้องเขาเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอารอบนี้นะครับให้พอ แหล่คนนอนหน้านะครับบังคับกล้องให้นะครับ
ครับผม
เพราะว่ารอบที่แล้วลงเรียกล่าว่าช่วงบ่ายภาพนอน
เอานอนวะ
ครับผมขออนุญาตพี่น้อง เอฟ ซี เฮา อีกรอบนึงนะครับเด้อวางกล้องบ่ ลืมข้าวลืมเปิดอัตโนมัติไว้นะครับ
ครับ ขอโทษกับให้หลายที
ครับ
ใช่ตัวเดียววะนี่
ครับตัวเดียวตัวตัวนี้ล่ะ
ครับผม
เอาเก็บอันนี้ออกก่อนมัน พี่น้องเฮาสิหลงตัวเลข
ครับผมลงตัวเลขหลายกันเนาะ
ครับ
<coughs> อ่ะรัฐบาลไทย
เอาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งชุดเอ่อเลขในตารางก่อนครับจังเสี้ยนอดียังก็คัดออกให้พี่น้องเฮา
ครับผม ชุดนี้ตารางชุดเต็มวะนี่
อันนี้เลขล็อกในตารางคือเก่านะครับ
เอาเรียกว่ากันตารางก่อนเนาะ
เพราะว่างวดที่แล้วผลงานรอบที่แล้วเนาะ
ครับผม
เขาสี่สามตรงๆ
โอ้
ครับเขาสี่สามตรงๆแต่ว่าไอ้วิ่งล่างบ่เขานะครับ
ครับวิ่งล่างว่าเขาเนาะ
ครับเขาสูตรบนแต่ว่า มันไปออกล่าง
ครับไปออกล่าง
ครับมันแล่นขึ้นมาบน
กับอันนี้ เมื่อที่แล้ว
ครับงวดที่แล้ว
เรียกวิ่งกับเขา
ครับเลขวิ่งกับเขาฟันสี่เม็ดเดียวแต่ว่าไปฟันบน
กับชีวิตเดียว ให้บน
ครับผม
ให้บนจะไปลงล่าง
ครับผม
นะครับ
เอามาตามต่อกันเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเป็นการเสียเวลานะครับ
นะครับผม
จับคู่ให้พี่น้องเฮา
กับ อ่ะกำลังอัดคลิปอยู่ขึ้นโพสต์ได้ดีอยู่
โอ้นั่งสูงจักหน่อย
อืม
วันที่
กับวันที่เท่าไหร่
หนึ่ง วันที่หนึ่งมีนาดิเนาะ
กับวันที่หนึ่งมีนาครับผม อ่ะนะครับพี่น้องที่ วันที่หนึ่งมีนานะครับ
ครับรัฐบาลไทยนะครับ
ครับผม
แยกบนแยกล่างเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
โอ้งวดนี้แยกบนแยกล่างมันวะ
ครับแยกบนแยกล่างนะครับพี่น้องเฮากับเบิ้งสุดในตารางไว้นำนะครับ
ครับผม ครับ อ่ะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับ
เอาบนก่อนเนาะ
ครับ
บนนะครับ
วนก่อน
บนวิ่งเก้าครับ ครับจับคู่เลยให้พี่น้องเขาแล้วนะครับอยู่ในนี่ละพี่น้องซี่
ครับ
บนนะครับ เจ็ดเก้า
ครับผม <coughs>
สองเก้า
ครับ
ครับตัวกันเกิดสองคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี สองเจ็ด สองแปดครับพี่น้อง เอฟ ซี <coughs> ไปไว้บ่พอพอแล้ว
ครับไปที่เรื่อยครับผม
ครับผม
เน้นที่เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
กับสองเก้าวน
ครับ ครับ
วนรูดเก้า อ่ะนะครับพี่น้องซี่งวดนี้มีรุนนะครับเด้อ กันไว้ว่าสองเจ็ดกับสองแปด
ครับกันสองเจ็ดกับสองแปดครับ
ครับผม
ล่างนะครับพี่น้องซี่
ครับทีนี้เอามาเบิ่งขาล่างกันพี่น้อง
สามตัวเดียวนะครับ
อืม
จับคู่
ครับ
สามเจ็ด
ล่างวิ่งสามนะครับสามเจ็ดนะครับ
ศูนย์สาม
ครับผม
ครับมีตัวกันคือเก้านะครับ กันกับมาได้เด้อพี่น้องที่เพราะว่าถ้าบ่เก่งดีกับบ่คัดลงนะครับกัน
ครับ อืม ครับผม
ครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี
ครับ
แค่นี้นะครับ เอาเน้นให้สองหาง
ครับ
นี่ตัวกันครับ
เน้นให้สามเจ็ดกับสามศูนย์เออศูนย์สาม
ครับผม ครับผม
อ่ะตั้งมาตรงๆเออครับผมให้พี่น้องที่จะได้แคปในจอกันเนาะนะครับ อ่ะพอเช่นได้ดี นะครับ
เอาเสียงดังจักหน่อย
ครับผม
เสียงดังจักหน่อยพี่น้องที่วัดเอา
อ่า กดเอาเนาะ
ครับเพราะว่า
เบิ่งตัวตัวเลขก็ได้หรอก
ครับผม
<laughs> ว่าพอเช่นได้ดีเพิ่นกำลัง อ่าเอียงก่อเคลื่อนเรื่องก่อ
รีโนเวทบ้านใหม่
ว่ารีเวทบ้านใหม่นะครับ
ครับผม
อ่านะครับพี่น้องที่แคปในจอกันไว้เด้อนะครับ อันนี้ก็ทั้งพอเช่นได้ดีเพิ่นจะได้แคปกันเอาไว้อีกทีนึงนะครับ
ครับอยู่ในชุดทำงาน
กับชุดทำงานเนาะ
ครับผม
เอาวันนี้แอดคุ้มกว้างให้พอเช่นได้ดีน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ <laughs>
นี่หน้าตารอๆนะครับเจ้าของช่อง <laughs> นะครับเจ้าของช่องของแท้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวลองนั้นให้พอเช่นได้ดีไปเว่าอีกรอบนึงว่าจะ เน้นตัวใดให้พี่น้องที่ตัวใดกันนะครับอ่ะ
ครับผม ครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจออีกรอบหนึ่งครับ บนวิ่งเก้าตัวเดียวนะครับ จับคู่เน้นๆให้พี่น้องเฮาก็คือเจ็ดเก้าสองเก้าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ตัวกันก็มีสองเจ็ดสองแปดนะครับ ส่วนล่างวิ่งสามตัวเดียวนะครับ เน้นๆให้พี่น้องเฮาสามเจ็ดศูนย์สามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ขีดเส้นใต้สีแดงไว้ ส่วนตัวกันก็อย่าถิ่มอย่าปาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือเลขล็อกในตารางนะครับที่เคยแม่นๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีก็คัดออกจากนี้มาลงให้พี่น้องเฮาตัวที่โอกาสเป็นไปได้นะครับ ครับสำหรับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับโชคมันไปนำกันกับรัฐบาลไทยนะครับของเซียนนาดี ไว้พี่น้องเฮาเฮงๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนครับ